แต่เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์บ้านเมืองที่ไม่ปกติทุกวันนี้นะครับกับนมัสการเรียนถามพระอาจารย์อย่างนี้ครับในในทางพุทธศาสนาถ้าเราน้อมนำหลักธรรมต่างๆเนี่ยเราจะสามารถนำมาใช้เกี่ยวข้องกับการมองสถานการณ์บ้านเมืองได้หรือไม่หรือเกี่ยวกับการเมืองได้หรือไม่ครับ
คือธรรมะเนี่ยมองได้อยู่แล้วนะ
ครับ
แล้วก็น่าจะนำมามองตั้งนานแล้วด้วย
ครับเพราะบางคนเขาบอกว่าการเมืองส่วนการเมืองศาสนาส่วนศาสนาอย่าเกี่ยวกันบางคนนะฮะบางคน
เจริญพร
ครับ
คือ ในพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ
ไม่มีจุดหมายทางการเมืองนะ
ครับผม
แต่ มีธรรมะที่เกี่ยวกับนักการเมือง
ครับ
ฉะนั้นที่บอกว่าพุทธศาสนากับการเมืองหรือพระสงฆ์กับการเมืองคนละเรื่องนะ
ครับ
ไม่ถูก คือคืออาตมาพูดอย่างนี้เนี่ยอยากให้มองกว้างๆว่า ในสังคมไทยของเรานี่กันพระสงฆ์ไว้ด้านหนึ่ง
อืม
การเมืองไว้ซีกหนึ่ง
ครับ
ครับ
แต่เวลามีปัญหาเดือดร้อนพระสงฆ์ไหม
เดือดร้อนหมดทุกคน
เดือดร้อนหมดทุกคนเลย
ครับ
ทั้งประเทศ
ทั้งประเทศด้วยเพราะฉะนั้น
ครับผม
เกี่ยวข้องกันตลอดแต่ที่เราทำอยู่ในเมืองไทยนี้บางทีไม่ถูกต้อง พระสงฆ์เนี่ยเกี่ยวข้องการเมืองได้
ครับ
และการเมืองก็เกี่ยวข้องพระสงฆ์ได้แต่มีข้อแม้นะ พระสงฆ์เกี่ยวข้องการเมืองได้ในฐานะเป็นผู้ที่สอนนักการเมือง
ครับ
ไม่ใช่เราไปสอนเขาในฐานะเป็นนักการเมืองของพรรคโน้นพรรคนี้
ครับ
แต่ว่าเราไปสอนเขาในฐานะที่นักการเมืองเป็นส่วนหนึ่งของมนุษยชาติ
อืม
ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายในการทำงานของพระสงฆ์
ครับ
และนักการเมืองมาเกี่ยวกับพระสงฆ์ก็ไม่ใช่ในฐานะตัวแทนพรรคหรือในทุนพรรค
ครับ
ไปถวายความอุปถัมภ์หลวงพ่อ
ครับ
สร้างโบสถ์แล้วแปะชื่อพรรค
ครับ
ไม่ใช่ นักการเมืองมาเกี่ยวกับพระสงฆ์ก็ในฐานะที่เขาเป็นมนุษย์ปุถุชนคนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมีสุขมีทุกข์แล้ววันหนึ่งมีปัญหาก็ต้องเข้าไปเรียนขอความรู้จากพระสงฆ์
ครับ
ฉะนั้นธรรมะสำหรับนักการเมืองข้อหนึ่งที่พระพุทธเจ้าให้ไว้เนี่ยในจักรวรรดิวัตรสิบสอง
ครับ
ท่านบอกเลยว่านักการเมืองชั้นดีที่เรียกกันว่าพระเจ้าจักรพรรดิหรือราชาธิราช
ครับ
จะต้องแวะเวียนไปปรึกษาสนทนากับสมณชีพราหมณ์ผู้ทรงศีลทรงธรรม
ครับ
เพื่ออะไรเพื่อเรียนรู้ว่าสิ่งใดควรทำและสิ่งใดไม่ควรท
อืม
ครับ
ำเห็นไหมดังนั้นมหาตมะคานธีพูดไว้ชัดมากบอกว่าคนที่บอกว่าการเมืองไม่เกี่ยวกับศาสนาเป็นคนที่ไม่รู้จักศาสนา
ครับ
ท่านพุทธทาสก็บอกว่าถ้าศาสนาไม่มีการเมืองก็เป็นเรื่องโสมม
อืม
เห็นไหมพระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าผู้นำในวงเล็บนะทางการเมือง
ครับ
มีศีลมีธรรมประชาชนก็มีศีลมีธรรม
ครับ
ถ้าผู้นำทางการเมืองไม่มีศีลไม่มีธรรมประชาชนก็ไม่มีศีลไม่มีธรรม เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าพุทธศาสนาเกี่ยวกับการเมืองไหม
เกี่ยวอย่างชัดเจน
เป็นการเกี่ยวในเชิงหลักการ และเป็นการเกี่ยวในฐานะที่นักการเมืองเนี่ยเป็นมนุษยชาติซึ่งพระสงฆ์จะต้องสอนเขา ถ้านักการเมืองไม่มีธรรมะแล้วมาทำงานทางการเมือง
ครับ
จะมีปัญหามโหฬารเลยเพราะอะไรเพราะนักการเมืองเนี่ยเข้ามาบริหารผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ
ถ้าคุณเข้ามาบริหารผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองแล้วคุณไม่มีธรรมะ เห็นผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองเป็นผลประโยชน์ของตัวเองนี่ยุ่งไหม
ครับ
ดังนั้นในทศพิธราชธรรมข้อที่หนึ่งพระพุทธเจ้าเริ่มด้วยทาน ทำไมต้องให้ทานก่อน เพราะพระองค์ต้องการจะบอกว่าคุณเป็นนักการเมืองมาเพื่อที่จะเป็นผู้ให้
ครับ
ไม่ใช่เพื่อที่จะกอบโกยเข้าหาตัวเอง เห็นไหมเหล่านี้เนี่ยก็เป็นไปจากพยานหลักฐานได้แล้วว่าพระพุทธศาสนาไม่มีจุดหมายทางการเมืองแต่ไม่ได้ทอดทิ้งการเมือง
ครับ
อาตมาคิดว่าความเครียดที่เกิดจากปัญหาทางการเมืองทุกวันนี้เนี่ย เราควรจะมองด้วยความใจกว้าง ว่าธรรมชาติของระบอบประชาธิปไตย ก็จะมีธรรมชาติที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง มีธรรมชาติที่เต็มไปด้วย วิวาทะคือความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลาย ในการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยเราจะต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นระบอบที่ไม่มีใครได้ตามต้องการร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทุกคนจะได้อย่างที่ต้องการ พอๆกับที่กฎหมายเนี่ยเขาอนุญาตเอาไว้ให้ ถ้าคุณรักประชาธิปไตย คุณต้องพร้อมนะ คุณต้องใจกว้างนะว่าคุณจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องพร้อมที่จะยอมรับนะว่าวันหนึ่งจะเกิดความขัดแย้ง คุณต้องพร้อมนะว่าจะมีคนเห็นแตกต่างจากคุณอันนี้ให้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ประการต่อมาถ้าเราเกิดความขัดแย้งความเห็นต่างเป็นเรื่องธรรมดาของประชาธิปไตยแต่ความเห็นต่างที่นำไปสู่ความเกลียดชังอันนี้เป็นเรื่องผิดปกติของประชาธิปไตย เราจะต้องเข้าใจตรงนี้ให้ได้ และธรรมชาติอีกประการหนึ่งก็คือในประชาธิปไตย ทุกคนมีความต้องการหมดนะ พูดง่ายๆว่ามนุษย์ทั่วโลกในต่างก็มีความต้องการ และแสดงออกซึ่งความต้องการได้ แต่ถ้าเราแสดงออกซึ่งความต้องการอย่างเสรี โดยที่ไม่ฟังกฎหมายก็จะเกิดสภาวะกาลียุคขึ้นมาในสังคม ฉะนั้นในประชาธิปไตยคนที่เป็นใหญ่จริงๆไม่ใช่ความต้องการของเรานะ กฎหมายต้องเป็นใหญ่เหนือเราทุกคน นี้เป็นธรรมชาติทั่วๆไปพอเราเข้าใจอย่างนี้ปั๊บเอาละ ทีนี้ พอมีปัญหาขึ้นมา เช่นเกิดความขัดแย้งเราก็บอกอ๋อมันเป็นของมันอย่างนั้นเอง พอมีความเห็นต่างจากเราอ๋อมันเป็นของมันอย่างนั้นเอง ประชาธิปไตยนั้นเปรียบเสมือนอาหารที่อร่อยมาก อาหารที่อร่อยนี่ก็ต้องปรุงกันโดยใช้เวลานิดนึง นะ ถ้าเราจะเลือกอาหารที่เมนชื่อว่าเมนูประชาธิปไตยนี้นะ ต้องใจเย็นๆ การที่เราจะใจเย็นได้มีวิธีคิดชนิดหนึ่งก็คือ อย่าผูกขาดสัจธรรม พระพุทธศาสนามีคำอยู่คำหนึ่งเรียกว่าสัจจานุรักษ์สัจจานุรักษ์แปลว่าการรักษาสัจจะ เช่น ถ้าเรามีความจริงอยู่ชุดหนึ่ง ความจริงชุดนี้จะยังไม่ทำให้เราทุกข์ตราบใดก็ตามที่เรายังไม่อยากให้คนอื่น เชื่อในความจริงชุดเดียวกันกับเรา ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นเพราะอะไร ก็เพราะว่าเรามีความจริงอยู่ชุดหนึ่ง และเขาก็มีความจริงอยู่ชุดหนึ่งต่างฝ่ายต่างก็อยากให้คนอีกฝ่ายหนึ่งมาเชื่อในความจริงชุดเดียวกันกับฉัน ความขัดแย้งทางการเมืองเกิดขึ้นตรงนี้ พระพุทธเจ้าจึงเสนอว่า ขอให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่ตามรักษาสัจจะ นั่นก็คือ อย่าบีบให้ คนทุกคนมาเชื่อเช่นเดียวกันกับเรา เปิดพื้นที่ให้ความจริงได้เป็นจริงอย่างที่ความจริงนั้นเขาเป็นถ้าเราถือความจริงอย่างนี้นะ เราจะไม่บีบให้ใครมาเชื่อตามเรา ทุกคนจะมีพื้นที่ในทางความเชื่ออย่างเสรี และเราเห็นต่างกันได้โดยไม่นำไปสู่ความเกลียดชัง อาตมาคิดว่าอันตรายอย่างหนึ่งของการเมืองการปกครองไทยในเวลานี้ที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การที่เราไม่มีรัฐธรรมนูญที่มีมาตรฐานนะ แต่มาจากการที่เราเนี่ย เริ่มไม่รู้จักธรรมชาติของประชาธิปไตย และปล่อยให้ความขัดแย้งกลายเป็นความรุนแรงปล่อยให้ความเห็นต่างกลายเป็นความเกลียดชัง อันนี้แหละคือรูปแบบหนึ่งของความรุนแรงที่น่ากลัวที่สุด ฉะนั้นเราคนไทยจะต้องระมัดระวังว่า อย่าให้ ความขัดแย้งนำไปสู่ความรุนแรงอย่าให้ความเห็นต่างนำไปสู่ความเกลียดชัง ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เราก็จะขัดแย้งกันบนพื้นฐานของสันติ และไม่มีใครตายเพราะประชาธิปไตย อยากจะเตือนเอาไว้ว่าที่เราทะเลาะกันทุกวันนี้เพราะอุดมการณ์นะ ดังนั้นต้องระมัดระวังอย่าให้อุดมการณ์ซึ่งเป็นสิ่งสมมุติ มาทำให้ชีวิตมนุษย์แตกดับลงไปง่ายๆ ก็ขอฝากคำคมเอาไว้ว่าอุดมการณ์เป็นสิ่งสมมุติแต่ชีวิตมนุษย์เป็นของจริง